ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามานะครับ อยู่กับช่องmadoo poochannel ครับ ในตอนนี้นะครับจะเป็นงาน DIY นะครับ จะเป็นการ DIY กระบอกไนโตรเจนนะครับ หรือว่ากระบอกลมของปั๊มน้ำนะครับ สำหรับปั๊มน้ำประเภทนี้นะครับ เป็นปั๊มน้ำแบบแรงดันคงที่นะครับ ในกรณีที่ว่าเราใช้น้ำไปนานๆแล้วนะครับ แล้วปั๊มน้ำเกิด มีปัญหาผิดปกตินะครับ เช่น แรงดันน้ำนะครับ ไม่สม่ำเสมอนะครับ หรือว่าปั๊มมีการตัดต่อถี่ๆผิดปกตินะครับ อันนี้เราก็สามารถจะสันนิษฐานได้ส่วนหนึ่งครับว่าสาเหตุอาจจะเกิดจากตัวกระบอกไนโตรเจนนี้ก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ ในตอนนี้นะครับผมก็เลยจะมาแนะนำนะครับ วิธีการตรวจเช็ค แล้วก็จะมาแนะนำวิธีการ DIY นะครับDIY หัวสำหรับเติมลมในกระบอกไนโตรเจนนะครับ วิธีการต่างๆนะครับ ที่ผมรวบรวมมาในวันนี้นะครับ มีอยู่ทั้งหมด 5 วิธีนะครับ สำหรับวิธีการต่างๆนะครับ จะเป็นแบบไหนยังไงนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองตามไปดูพร้อมๆกันเลยครับ
ครับสำหรับขั้นตอนนะครับ ก็เริ่มจากที่เรา ถอดปลั๊กออกก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยในการทำงานนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็มาปิดวาล์วตรงลายน้ำเข้าที่จะเข้าปั๊มนะครับ ส่วนลายที่ออกจากปั๊มนะครับ ในตอนแรกนี้เรายังไม่ได้ปิดนะครับ ผมก็จะเปิดเอาไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผมก็จะไป เปิดก๊อกน้ำนะครับ เพื่อที่จะลดแรงดัน ในระบบออกก่อนนะครับ ครับผมก็ไปเปิดก๊อกน้ำนะครับ เพื่อจะลดแรงดันในระบบออกนะครับ น้ำก็มันก็จะไหลเบาลงแล้วนะครับ ตอนนี้ ในระบบก็ จะมีแรงดันอยู่น้อยแล้วนะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมถึงจะมาปิดวาล์วลายน้ำออกนะครับ ครับต่อไปก็จะไปถอดตัวเจ้ากระบอก accum นี่นะครับ แล้วก็หมุนออกมาได้เลย มันก็จะมีน้ำค้างอยู่หน่อยนะครับ แต่ว่าแรงดันมันก็ลดลงไปเยอะแล้ว นี่นะครับ เราก็ ถอดออกมาได้เลยนะครับ ถอดออกมาเลยนะครับ ครับก็เทน้ำออกไปนะครับ น้ำที่มันค้างอยู่ข้างใน ครับหลังจากที่เราถอดออกมาแล้วนะครับ เราก็ลองเช็คดูก่อนครับว่า มันมีลมหรือเปล่านะครับ ในกระบอกนี้นะครับ วิธีการก็คือผมเอาตะเกียบนะครับ ใส่เข้าไปในรูตรงนี้เลยนะครับ สังเกตนะครับ นี่นะครับ ตะเกียบจมไป เกือบหมดด้ามเลยนะครับครับ อย่างนี้ก็คือลมหมดนะครับ ถ้าไม่ใช่ลมหมดก็คือลูกยางแตกนะครับข้างในนี้ แต่ส่วนใหญ่ ลูกยางจะไม่แตกง่ายๆนะครับ น่าจะเป็นลมหมดนะครับเพราะว่าถ้ามันมีลมนะครับถ้ามันมีลมอยู่เวลาเราเอาตัวตะเกียบใส่เข้าไปนะครับ จากที่ผมเคยลองเช็คระยะนะครับ มันจะลอยอยู่ประมาณนี้นะครับถ้าจุ่มลงไปมันก็จะลอยมาประมาณสัก5 เซนนะครับ ถ้ามันมีลมนะครับลงได้ตามสเปคของเขานะครับ มันก็จะจมไปอยู่ประมาณ5 เซนนะครับครับอันนี้ก็วิธีแรกนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากจะลงทุนอะไรเลยนะครับ วิธีแรกก็คือ จะเติมลมเข้าตัวในกระบอกตัวนี้นะครับ ตรงนี้จาก ถ้าเป็นของที่เราเพิ่งถอดออกมาใหม่ๆนะครับครั้งแรกนะครับ ครั้งแรกที่เรายังไม่ดัดแปลงเขาก็จะมีเป็นจุกตัวนี้ครอบอยู่นะครับแล้วก็มีเป็นปลั๊กอยู่ข้างในนะครับ วิธีการนะครับเราก็แงะจุกตรงนี้ออกมานะครับ อาจจะใช้เป็นไขควงแบนๆนะครับไขควงเช็คไฟก็ได้นะครับ งัดจุกนี้ออกมานะครับ พอเรางัดออกมาแล้วนะครับ เราก็จะเจอตัว ปลั๊กนะครับ ลักษณะของปลั๊กนี้นะครับ ตรงนี้ปลั๊กตรงนี้ก็จะเป็น หัวประแจเป็นใช้เป็นประแจหัวจีบนะครับ นี่นะครับประแจหัวจีบนะครับ ประแจก็เบอร์นะครับเบอร์ เผื่อบางคนถามว่า สงสัยว่าประแจเบอร์อะไรนะครับ ไม่รู้เห็นชัดหรือเปล่า อันนี้เขาเขียนว่าเบอร์ T25 นะครับ T25 นะครับ ถ้าใครไม่มีนะครับก็ใช้เป็นคีมล็อกก็ได้นะครับ คีมล็อกจับตัวนี้แล้วก็คลายออกมานะครับ วิธีการก็ประแจหัวจีบนี้ใส่เข้าไปนะครับ ใส่แล้วก็คลายออกอันนี้สำหรับวิธีการนี้นะครับผมเคยทำคลิป แนะนำวิธีการโดยละเอียดมาทีหนึ่งแล้วนะครับอันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูก็เดี๋ยวผมเอาคลิปตัวอย่างลงไว้ตอนท้ายนะครับอันนี้สำหรับวิธีนี้นะครับเวลาเราเติมลมนะครับ อันนี้เราก็จะเอาหัวเติมลมนะครับ เติมเข้าไปในรูตรงนี้นะครับ ด้านล่างก็ใช้ฝ่ามือนะครับ อุดเอาไว้นะครับ พอเราเติมลมนะครับเราอัดอัดอัดลมเข้าไปจนเรารู้สึกว่ามันแน่นนะครับ จนรู้สึกว่ามันเริ่มแข็งๆแล้วนะครับเราก็เอามือตรงนี้นะครับบล็อกด้านล่างนี้ไว้นะครับ บล็อกเอาไว้นะครับหลังจากนั้นนะครับเราก็รีบเอาตัว ปลั๊กที่เราถอดนะครับ ใส่เข้าไปนะครับปิดเข้าไปเลยนะครับ รีบปิดเข้าไปนะครับ ปิดพอปิดจนแน่นนะครับพอแน่นแล้วก็ เราก็เอามือนี้ออก ปุ๊บ แค่นี้นะครับเท่ากับข้างในนี้ มีลมอยู่แล้วนะครับ อันนี้วิธีการของอันนี้โดยรายละเอียดนะครับ ผมได้ทำเอาไว้ในคลิปอันตอนก่อนๆนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองไปย้อนดูนะครับ
ครับต่อไปก็เป็นวิธีที่2นะครับ วิธีที่2นี้ก็ต้องอันนี้จะเป็นการลงทุนหน่อยนะครับ ก็คือซื้อของใหม่มาเปลี่ยนนะครับ ของใหม่ก็จะมีทั้งของแท้แล้วก็ของเทียบนะครับ
ครับอันนี้ผมก็จะให้ดูตัวอย่างนะครับที่เป็นของเทียบนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีขายอยู่หลายยี่ห้อนะครับ ตัววัสดุก็จะเป็นเหล็กนะครับ แล้วก็ข้างบนเขาก็จะทำเป็นจุกที่สำหรับ เติมลมได้นะครับอันนี้เขาก็จะทำมาสำเร็จรูปเลยนะครับ ราคาก็ตอนนี้ก็ถูกลงมาเยอะแล้วนะครับ ต่ำๆก็ประมาณสัก100 กว่าบาทนะครับถึง200 กว่าบาทนะครับราคาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าของเทียบนี่นะครับข้อเสียของเขาก็คือตรงนี้มันจะชอบเป็นสนิมนะครับภายในรูตรงนี้นะครับ ทั้งด้านนอกทั้งด้านในเมื่อเราใช้งานไปสักระยะหนึ่งนะครับ ถ้าเราถอดมาดูเราก็จะสังเกตเห็นว่ามันจะเป็นสนิมนะครับ มันจะไม่เหมือนของแท้ ของแท้มันก็ รู้สึกว่าตรงนี้มันจะเป็นพลาสติกนะครับมันจะไม่เป็นสนิม อันนี้นะครับอันนี้ก็เป็นข้อเสียนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อใครไม่ซีเรียสนะครับ เรื่องสนิมที่มันจะปนไปในน้ำประปาที่เราไปใช้งานนะครับ อันนี้ก็สามารถจะใช้อันนี้ได้เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือแบบง่ายๆนะครับไม่ต้องไป modify อะไรเลยนะครับ
สำหรับของเทียบนี่นะครับ ถ้าเผื่อเราใช้ไปนานๆแล้วลมมันหมดนะครับ เราก็สามารถที่จะเติมลมได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาทำหัวเติมลมมาแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครจะซื้อของแท้นะครับ อันนี้ก็ของแท้จะราคาสูงมากนะครับ ราคาก็อยู่ที่ประมาณน่าจะ 800-900 ถึง 1,000 กว่าบาทเลยนะครับ ครับต่อไปก็เป็นวิธีที่3นะครับ
ครับสำหรับวิธีนี้นะครับก็จะต้องจะเหมาะสำหรับคนที่มีทักษะงานช่างซะหน่อยนะครับ วิธีการก็คือเอาที่เป็นหัวเติมลมของจักรยานนะครับ เราจะไปตัดจากยางในมาก็ได้นะครับหรือว่าซื้อแบบที่เขาทำเป็นสำเร็จก็มีนะครับมันก็จะไม่มียางตรงนี้ครับแบบที่สำเร็จนะครับ วิธีการนะครับมันก็จะต้องของเดิมรูตรงนี้มันเล็กนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยความโตมันโตกว่ารูนะครับ วิธีการก็คือเราจะต้องคว้านรูตรงนี้นะครับให้มัน โตเท่ากับขนาดของ ตัวหัวเติมที่เราจะใช้นะครับ เราก็มันก็จะยุ่งยากนะครับวิธีนี้เราจะต้องมีดอกตาบนะครับ เพื่อที่จะตาบรูตรงนี้นะครับ ให้มันโต ให้ความโตมันได้นะครับถึงเอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับ นะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีแรกๆนะครับ ที่เขาเริ่มจะ ทำกันนะครับ หมายถึงแรกๆหมายถึงเป็นวิธี เริ่มต้นเลยนะครับ ที่สมัยก่อนที่ว่ามันยังไม่มีอุปกรณ์ ที่เป็นสำเร็จรูปนะครับเขาก็จะใช้ อันนี้นะครับ มาดัดแปลงใช้ทำเอาเองนะครับ เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับดัดแปลงใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็พอเราใส่เข้าไปปุ๊บ สมมุตินะครับ อันนี้ผมกลับหัวให้ดูนะครับ สมมุติใส่ลงไปปุ๊บ ก็จะต้องมีการซีลบริเวณขอบนี้ให้ดีนะครับ ไม่ให้ลมมันรั่วนะครับ พอหลังจากนั้นลักษณะเสร็จแล้วมันก็จะเป็นเหมือนอย่างนี้นะครับ มันก็จะเป็นแบบแกนตรงนี้ครับ ขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ครับ มันก็จะลอยขึ้นมาแล้วแต่ความยาวที่เราจะจมลงไปข้างในนะครับ วิธีนี้ก็ แล้วแต่นะครับ ใครมีความสามารถจะใช้วิธีไหนก็ได้นะครับ อันนี้ก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ
ต่อไปนะครับก็จะเป็นวิธีที่ 4 นะครับ สำหรับวิธีนี้นะครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ดู ผมก็ได้ใช้งานอยู่นะครับ ปัจจุบันก็ใช้งานมาเป็นปีแล้วนะครับ ก็ยังเป็นปกตินะครับ
ครับส่วนวิธีต่อไปนะครับ เราก็จะใช้เป็นอุปกรณ์ชุดนี้นะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับ งานที่เกี่ยวกับนิวเมติกนะครับ เป็นงานที่เกี่ยวกับระบบลมนะครับ เกลียวตรงนี้นะครับ M5 นะครับ ก็จะพอดีกับ เกลียวตรงที่ หัวของถังนะครับ เกลียวจะพอดีกันเลยนะครับ ที่หัวของถังนะครับ วิธีการนะครับ ก็เอาตัวนี้นะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ ตรงนี้เพื่อความชัวร์นะครับ ถ้าเผื่อเพื่อนๆมีพวกเป็นกาวที่ใช้สำหรับซีลต่างๆนะครับ พวกกาวประเก็นหรือกาวอะไรที่มันซีลได้นะครับ แต่ว่าอย่าไปใช้พวกกาวร้อน พวก กาวตาช้างอย่าไปใช้นะครับ เพราะว่า มันจะทำให้ตรงโอลิงตรงนี้มันแข็งนะครับ เผื่อว่ามีปัญหาเราจะถอดมาซ่อมทีหลังเดี๋ยวมันก็จะถอดยากด้วย แล้วก็โอลิงมันก็จะเสียด้วยนะครับ ถ้าเผื่อเรามีเป็นกาวที่เป็นสำหรับซีลนะครับ พวกกาวทีบอลหรือว่า เป็นกาวประเก็นต่างๆก็ได้นะครับ แล้วก็มาทาตรงนี้สักหน่อยหนึ่งแล้วก็เราก็ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปให้แน่นนะครับ ครับ สำหรับวิธีนี้ก็แค่นี้ครับ ไม่ได้ยากอะไร สำหรับวิธีนี้นะครับ เวลาเราจะเติมลมนะครับ เราก็ต้องใช้หัวสูบลมนะครับ หัวสูบลมจักรยานนะครับ เราก็เปลี่ยนเอาหัวที่มันเป็นหัวแหลมๆนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เพื่อที่จะ เสียบเข้าไปในรูแบบนี้นะครับ เวลาเราเติมนะครับ ตอนนี้ ตอนเติมนะครับ ข้างในรูตรงนี้นะครับ ตรงแกนกลางเขาก็จะเจาะรูเล็กๆไว้อีกรูหนึ่งนะครับ เราจะต้องหันตัวนี้สีดำๆตรงนี้มันหมุนได้นะครับ สีดำๆนี้ครับได้ครับ เราจะต้องหมุน ไปนะครับ เพื่อหา ถ้าเรามองข้างในนะครับ เราจะ มองหาตำแหน่งของรูนะครับ มันจะมีรูเล็กๆอยู่ข้างในนะครับ อันนี้ไม่ทราบว่าเห็นหรือเปล่า นี่นะครับ เราจะต้องหมุน เพื่อหาตำแหน่งรูนะครับ พอรูมันตรงกับช่องทางนี้แล้วนะครับ เราถึงจะ เอาหัว สูบลมนะครับ เติมเข้าไปได้นะครับ ทีนี้พอเราเติมเข้าไปปุ๊บ เราก็เติมไปเราก็กะว่าความรู้สึกของเรานะครับ ว่ามันเริ่มรู้สึกแข็งๆนะครับ พอเรา มั่นใจว่าเราเติมพอแล้วนะครับ เราก็ หันตัวนี้นะครับ หันหนีไว้ก่อน หรือไม่ก็เรารีบปิดวาล์วตัวนี้ก่อนก็ได้ ปิดวาล์วตัวนี้ก่อนเลยนะครับ แล้วหันรูตัวนี้ให้มันหลบออกไปนะครับ ปิดวาล์ว แน่นแล้วเราก็ล็อกอีกชั้นหนึ่ง เราก็เอาตัว ปลั๊กนะครับ เสียบเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ เสียบเข้าไปเพื่อเป็นการบล็อกอีกชั้นหนึ่งนะครับ เผื่อถ้าลมมัน leak ออกมาทางนี้ได้ มันก็ยังมาเจอปลั๊กตัวนี้นะครับ มันก็ยังมาเจอปลั๊กตัวนี้บล็อกอยู่นะครับ ก็เป็นการ save 2ชั้นนะครับ หลังจากที่เราปิดวาล์วล็อกตรงนี้ไปแล้วนะครับ ครับ วิธีนี้ก็ง่ายนะครับ ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องไปเจาะ ไม่ต้องไปคว้านอะไรนะครับ
ครับต่อไปก็วิธีสุดท้ายนะครับ วิธีที่5นะครับ วิธีสุดท้ายสำหรับผมนะครับ เผื่อเพื่อนๆใครมีอะไรมากกว่านี้ก็สามารถแนะนำมาได้นะครับ
วิธีนี้ผมว่า work ที่สุดแล้วนะครับ วิธีนี้นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือใช้ตัวนี้นะครับ เป็นหัวที่สำหรับเติมลมนะครับ เป็นหัวสำเร็จรูปมาเลยนะครับ ในแอปสีส้มนะครับ ขายตัวละ50 บาทนะครับ อันนี้ของเขาก็จะเป็นเซตเดียวกันมาเลยนะครับ มีบางเจ้านะครับ บางเจ้าเขาขายเขาจะทำเป็น2ชุดนะครับ แยกจากกันนะครับ2ชุด2ชิ้นนะครับ บางเจ้าเขาขายเป็น2ชิ้นนะครับ ถ้าเราจะสั่งซื้อเราก็ดูด้วยนะครับ เผื่อขนาดเกลียวมันจะไม่ได้ แต่อย่างชุดนี้ก็คือเขาทำเป็นเซตเดียวกันมาเลยนะครับ วิธีการก็ ง่ายที่สุดแล้ว ไม่มีอะไร นี่นะครับ ตรงนี้มันจะมีเป็นโอลิงนะครับ เป็นยางโอลิงรองอยู่นะครับ เพื่อที่จะซีลตรงนี้ไม่ให้มันรั่วนะครับ แล้วก็เกลียวตรงนี้กับเกลียวที่หัวถังนี้ก็จะ พอดีกันเลยนะครับ นะครับ พอดีกันเลยนะครับ อันนี้ ก่อนที่เราจะประกอบนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะเอา เป็นกาวลักษณะเป็นกาวประเก็นนะครับ เป็นกาวทีบอลนะครับ มาทาลองอีกชั้นหนึ่งนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้มันรั่วนะครับ กันไว้ก่อนนะครับ ผมก็ใช้กาวตัวนี้นะครับ ทาไปบางๆนะครับ นี่นะครับทากันไว้กันรั่วนะครับทาบางๆหลังจากนั้นนะครับก็ เอา ใส่ลงไปกับ หัวถังได้เลยนะครับ ก็ หมุนลงไป อันนี้หมุน ลงไปแค่แน่นด้วยมือก็น่าจะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันมีโอลิงอยู่นะครับ ถ้าเผื่อเราขันแน่นเกินไปเดี๋ยวเกิดเกลียวมันจะขาดแล้วจะยุ่งนะครับ แล้วก็ถ้าเกลียวไม่ขาดก็เดี๋ยวโอลิงมันอาจจะปลิ้นออกมาเดี๋ยวจะมีปัญหาที่หลังนะครับ นี่นะครับ ก็ง่ายสุดแล้ววิธีนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็ทิ้งเอาไว้ให้กาวมันแห้ง ครับตอนนี้ก็หลังจากที่ผมรอให้กาวตรงนี้มันแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเติมลม นะครับ อันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนที่ลมมันไม่มีนะครับ ในกระปุกนี้นะครับ อันนี้ตะเกียบนะครับ แหย่ลงไปนะครับ มันจมลงมิดเลยนะครับ จมลงมิดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนที่ว่าเราเติมลมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูความแตกต่าง ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ครับเรามาดูที่สเปคกันก่อนนะครับ สเปคของเขาบอกว่าpressure นะครับอยู่ที่ 0.08 MPa นะครับ ถ้าเทียบเป็นบาร์ก็ประมาณ 0.8 บาร์นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวมาทำการ เติมลมในกระบอกนี้นะครับ อันนี้พอดีผมก็ ใช้ที่สูบลมนะครับ อันนี้แบบที่มันมีเกจบอกนะครับ ผมก็จะเติมให้ได้ตามสเปคของเขานะครับ ครับ ตอนนี้ก็เติมเสร็จแล้วนะครับ มาดูที่เกจกันนะครับ ไม่ทราบว่าเห็นชัดหรือเปล่า เกจก็ 0.08 ตอนนี้ผมก็ตีว่าถ้าว่า 1 บาร์นะครับ ผมก็เติมไปที่ประมาณ 1 บาร์นะครับ นี่นะครับ ครับ ตอนนี้หลังจากที่เราเติมลมได้ตามสเปคแล้วนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ถอดหัวเติมออกนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆได้ดู ความแตกต่างก่อนนะครับ ตะเกียบนะครับ อันเดิมนะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้มันจะลงไปได้เต็มเลยนะครับ ลงไปได้สุดอย่างนี้นะครับ แต่ตอนนี้หลังจากเราเติมลมได้ตามสเปคนะครับ นี่นะครับ อันนี้ผมก็ได้ขีด มาร์กเอาไว้นะครับสำหรับในกรณีถ้าเผื่อ เพื่อนๆไปเติมลมเองนะครับ ไม่มีเกจแบบที่มีบอกแรงดันนะครับ ก็สามารถใช้ตะเกียบเป็นตัว วัดได้คร่าวๆนะครับ จากเมื่อกี้ของเดิม จมลงไปได้ลึกเลยนะครับ จนพอเราเติมลมไปแล้วปุ๊บ นะครับ ก็จมไปประมาณ5 เซนนะครับ ครับ ผมก็ ถอดเกจออกเลยนะครับ อยู่ที่เดิมนะครับ ประมาณ5 เซนนะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปลอง เช็คดูนะครับ ที่เราเปลี่ยน ตัวหัวเติมไปเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวไปลองเช็คดูว่ามันรั่วมันซึมหรือเปล่านะครับ ครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมจะตรวจสอบนะครับ ว่ามันรั่วซึมหรือเปล่านะครับ ตรงหัวที่เราได้เปลี่ยนไปนะครับ ผมก็เอา จุ่มลงไปในน้ำนะครับ ก็สังเกตนะครับ ไม่มีฟองขึ้นมานะครับ ไม่มีฟองขึ้นมานะครับ นี้ถือว่าปกตินะผ่านแล้วนะครับ แบบนี้นะครับ เราก็ สามารถที่จะเอาไป ประกอบใช้งานต่อได้เลยนะครับ นี่นะครับ เราก็ ปิดจุกให้เรียบร้อยนะครับ ครับเราก็เอาตัวกระบอกที่เราได้ทำการ เปลี่ยนหัวเมื่อกี้แล้วก็เติมลมเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาประกอบกลับคืนที่เดิมนะครับ ครับหลังจากนั้นผมก็เปิดวาล์วน้ำเข้าปั๊มนะครับ แล้วก็ เสียบปลั๊กเลยนะครับ ปั๊มมันก็จะเดินสักพักหนึ่งนะครับ เพราะว่าวาล์วที่เราลายเข้าบ้านเรายังไม่ได้เปิดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะเปิดวาล์วลายน้ำเข้าบ้านนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เปิดวาล์วน้ำเข้าบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะใช้งานต่อไปนะครับ ครับ ตอนนี้เท่ากับว่าในระบบก็มีแรงดันเป็นปกติแล้วนะครับ ครับ ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปในตอนนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ เพื่อนๆทุกคนบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ใครสะดวกวิธีการไหนก็สามารถที่จะไป ดัดแปลงนำไปใช้งานได้นะครับ ครับก่อนจบนะครับ อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามช่อง madoo poochannel ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปตอนต่อๆไปครับ สวัสดีครับ